สวัสดีครับ สวัสดีรอบเช้า หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ พอดีติดภารกิจ คลิปก็บ่ได้ลง วันนี้วันหยุดครับ อยู่สวน อยู่สวน เอ่อ เดี๋ยวเขาจะมาให้อาหารปลากัน ให้อาหารปลาครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเช้า อากาศเย็นนะครับ เย็นพอดีพอดีบ่เย็นหลาย อ้าย ให้อาหารปลากัน บ่ได้อยู่สวนหลายมื้อครับ น่าจะสิบกว่าวัน คลิปก็บ่ได้ลง เงียบสำหรับปลา เงียบเงียบ ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยว เป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็นฤดูกาลทำนาปังแถวนี้ จะเป็นฤดูกาลทำนาปังครับ บางที่ก็จะทำใบยาสูบ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับ ไปดูเบิ่งขั้นตอน การทำใบยาสูบ เช้าๆครับนี่ อึ๊บอึ๊บ อันนี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ เพราะอาจถ้าเกิด มาอัดน้ำเข้าไปนี่ก็จะแทงตาดอกออกมาแล้ว เดี๋ยวรอมีเวลาก่อนจักหน่อย ช่วงนี้ภารกิจหลาย ช่วงนี้ภารกิจเยอะ ภารกิจเยอะช่วงนี้ครับ แต่ว่าติดลูกเรือไหมเนี่ย ก็เหลือครับ แต่ว่าลูกมันก็บ่สวยช่วง เดี๋ยวรอทำทำเสาอีกรอบหนึ่ง อัดน้ำอัดปุ๋ยเข้าไป จะได้แทงตาดอก อันนี้คือ หลังสวน แถวนี้จะเป็นแม่น้ำล้อมรอบครับ แม่น้ำพรม บรรยากาศดีครับตอนเช้า ชมสวน นิดนึง หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน ส้มโอติดลูกแล้ว อันนี้จะเป็นขาวน้ำผึ้งครับ ปลูกมาได้สี่ปีห้าปี แอบติดลูกแล้ว งานในสวนก็เยอะ ด้วยเวลาจำกัด อาจจะ เฮ็ดได้บ่เต็มที่ครับช่วง งานในสวนก็เลย บ่เต็มที่ บรรยากาศคร่าวๆครับ หลังสวน ผลไม้ปลูกเกือบทุกอย่างครับอยู่ตรงนี้ เนี่ยฝั่งนั้น ถ้าข้ามไปฝั่งนั้นก็จะเป็นผลไม้นะครับ หลายอย่างครับที่ปลูก ข้างๆก็จะเป็นสวนอ้อยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจู อันนี้เพิ่งทำสาวไปครับ เหลือต้องมาแต่งแขนงอีกนะครับ แขนงยังไม่ได้แต่งครับ ก็ต้องมาแต่งแขนงอีก ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งครับ ต้องมาแต่งแขนงอีก เร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว นั่นไง ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่กำลังติดดอกออกผล บ่ได้อยู่สวนโดนนะสิบกว่าวันแล้ว งานในสวน รกๆนะช่วงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะขามเทศครับกำลังจะออก มะขามเทศ ส้มก็มีบ้างนิดหน่อย แล้วจะเป็นชมพู่แบบแบบนี้ นี่เหลือเคลียร์หญ้า หญ้าก็ยาวแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้เบิ่งในสวน ชมพู่ก็มี มีบ้างที่ว่าออก เริ่มออก ทยอยออก เพราะว่าถ้าเกิดอัดน้ำเข้าไปตอนนี้ มันจะแทงตาดอกออกมาเลยนะครับ ชมพู่ อันนี้จะเป็นมะยงชิดครับ มะยงชิด กำลังติดดอกครับ นี่ มะยงชิด งานก็ยังบ่เสร็จครับ เดี๋ยวตอนสายมีภารกิจต่อ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน ผมบ่ได้ลงคลิปหลายวัน แวะมาทักทาย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป